นะครับท่านณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับในฐานะ ผู้อำนวยการนะครับแล้วก็ท่านหัวหน้าพรรคนะครับและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในส่วนของจังหวัดพังงาเองครับอย่างที่ท่านเลิศศักดิ์ปนกิจนะครับได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ครับว่าเราเป็นบ้านพี่เมืองน้องอยู่ห่างจากภูเก็ตเพียงแค่3นาทีผมเรียนอย่างนี้ครับท่านว่าการเดินทางจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเวลาลงที่สนามบินนานาชาติจังหวัดภูเก็ตเดินทางไปที่หาดป่าตองใช้เวลาเกือบ45นาทีแต่ถ้าข้ามสะพานสารสินมาที่หาดนาใต้ที่จังหวัดพังงาใช้เวลาแค่30นาทีเท่านั้นนั่นหมายความว่าระยะการเดินทางจากเราไปสนามบินใกล้กว่าภูเก็ตเสียอีกอันนี้คือหนึ่งในประเด็นสำคัญที่เราควรที่จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานในการเชื่อมเส้นทางคมนาคมนะฮะในส่วนที่2ครับที่พังงาประสบปัญหาอยู่ตอนนี้คือแรงงานนะครับผมลองคำนวณสถิติขึ้นมาคร่าวๆครับว่าในจังหวัดภูเก็ตตอนนี้แรงงานจากการท่องเที่ยวนะฮะยังขาดอยู่ประมาณเกือบ 50,000 คนจังหวัดพังงาขาดอยู่ 15,000 คนและจังหวัดกระบี่ขาดอยู่ประมาณ 35,000 คนหมายความว่าในจังหวัดอันดามัน3จังหวัดรวมกันเนี่ยปัจจุบันเราขาดแรงงานอยู่ 100,000 คนปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับคือเมื่อสนามบินขาดแคลนแรงงานสนามบินก็จะมาดึงแรงงานจากภาคท่องเที่ยวหรือกลุ่มโรงแรมไป พอโรงแรมขาดแรงงานก็จะดึงคนทำงานจากร้านอาหารบริษัททัวร์นำเที่ยวทำให้แรงงานขาดเป็นลูกโซ่ถ้าสมมุติว่าก่อนโควิดเนี่ยเรามีแรงงานอยู่ระดับหนึ่งแต่เมื่อโควิดมามีการปิดตัวโรงแรมไปหลายส่วนทำให้แรงงานส่วนใหญ่กลับไปภาคอีสานเพื่อทำไร่ไถนาผมว่าเป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่งครับในการที่จะดึงแรงงานเหล่านั้นกลับมาในภาคท่องเที่ยว1คือแรงงานจะได้มีงานทำด้วยนะฮะและ2ครับแรงงาน 100,000 กว่าคนนั้นจะมีค่าแรงที่สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเพราะนอกจากได้เงินเดือนแบบปกติแล้วยังได้ service charge ด้วยครับของจังหวัดพังงาและภูเก็ตตอนนี้ค่าเฉลี่ย service charge อยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาทต่อ1คนนะจะเห็นได้ชัดครับว่าจะช่วยได้อย่างสูง ในส่วนที่2ครับคือเรื่องกิโยตินกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวมีกฎหมายหลายข้อมากครับที่อาจจะเป็นกฎหมายที่ล้าหลังในยุคสมัยปัจจุบันขออนุญาตยกตัวอย่างง่ายๆครับว่าปัจจุบันการที่เราจะขอใบอนุญาตโรงแรมนะฮะพรบโรงแรมมีแค่ฉบับเดียวนั่นคือพรบที่ออกมาเพื่อโรงแรมขนาดใหญ่ แต่โรงแรมโฮสเทลโรงแรมขนาดเล็กโรงแรม B&B โรงแรมหลากหลายอันเนี้ย เขาไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าข่ายพรบขนาดใหญ่ทั้งหมดเนื่องแต่อย่างยกตัวอย่างว่า กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับทางหนีไฟแน่นอนครับความปลอดภัยของผู้มาใช้บริการต้องเป็นอันดับหนึ่งแต่ถามว่าโรงแรมโฮสเทลมีห้องพักเพียงแค่5ห้อง10ห้องเขาไม่ได้มีประชากรที่พักอาศัยอยู่ในขนาดนั้นเยอะขนาดที่จะเป็นต้องมีทางหนีไฟขนาดใหญ่หลายๆโรงที่นำเอาห้องแถวตึกแถวมาทำซึ่งโรงแรมที่ไม่มีใบอนุญาตในประเทศไทยผมว่ามีไม่ต่ำกว่า 80% นะฮะในภูเก็ตผมว่ามีไม่ต่ำกว่าเป็นหมื่นโรงนะฮะอันนี้จะเป็นกฎหมายที่เมื่อแก้แล้วจะช่วยผู้ประกอบการโรงแรมอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีม.44 มาช่วยนะฮะแต่หลังจากประมาณช่วงกลางปี 64 มาม.44 ได้ถูกยกเลิกไป ตอนนี้กลายเป็นว่าผู้ประกอบการโรงแรมหลาย ๆ ส่วนโดยเฉพาะขนาดเล็กไม่มีที่ทำงานหากิน ไม่สามารถเปิดกิจการโรงแรมได้นะครับและสุดท้ายครับคือเรื่องพรบหุ้นกู้นะครับผมเรียนอย่างนี้ครับว่าในสมัยที่พังงาเจอปัญหาสึนามินะฮะก็ได้ทั้งอังกฤษแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นคือท่านทักษิณชินวัตรนะครับท่านออกนโยบายหุ้นกู้มาช่วย ซึ่งแตกต่างกับโครงการโกดังหนี้ในปัจจุบัน โครงการโกดังหนี้ในปัจจุบันเนี่ยเป็นโครงการที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยออกนโยบายมาให้ธนาคารพาณิชย์เป็นคนเลือกลูกค้าที่มีคุณภาพเข้าไปนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว งบประมาณที่แจกจ่ายออกมาทั้งหมดเกือบ500,000 ล้านใช้ได้จริงไม่ถึงแค่ 10,000 ล้าน เพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่มีโรงแรมไหนเลยที่สามารถผ่านตัวนโยบายของโกดังหนี้ได้นะครับแต่ถ้าสมมุติเราเปลี่ยนวิธีคิดนิดนึงเราเอางบประมาณที่เหลืออยู่มาเปลี่ยนเป็นหุ้นกู้ ผมคิดว่าจังหวัดพังงาใช้ไม่เกิน 7,000 ล้าน สามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาได้ทันทีครับ ขอบพระคุณมากๆครับ